สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชนาแสนตุ้ย รหัสนักศึกษา 55351060 ค่ะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆนะคะทำ Alpha Opacity ในโปรแกรม Adobe Flash นะคะ อันเริ่มแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่ Adobe Flash แล้วก็เลือก Action Script 2.0 เมื่อเปิดหน้าเข้ามาแล้วนะคะ ก็สงสัยว่าทำรูปภาพจางมันทำยังไง วันนี้จะมาสอนนะคะ แบบแรกนะคะก็จะเป็น ที่เราจะทำอัลฟาที่สีนะคะ ก็คือเลือกวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูป ให้เป็นพื้นสีเขียวเส้นสีแดงนะคะ แล้วเราก็จะ คลิกตรงที่สีเขียวนะคะ เราจะเห็น ตรงสีเขียวเราก็คลิกเข้าไปค่ะ มันจะมี อัลฟา 100% นะคะ เราก็คลิก สมมติเป็น 50 50 ปุ๊บ สีตรงนี้ก็จะจางลงนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกนะว่าเราจะปรับสีให้มันขนาดเท่าไหนตามใจชอบค่ะ เปลี่ยนสีนะคะ ก็สมมติเปลี่ยนเป็นสีชมพู ปรับภาพปรับ อัลฟาให้ประมาณ 40% นี้ พอเราคลิกออกภาพก็จะเป็นสีจางค่ะ แบบที่2นะคะ การปรับ อัลฟาจากวัตถุนะคะ สมมติวาดภาพขึ้นมา1ภาพ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออภัยค่ะ เอาใหม่ สมมติใช้สีดำ แล้วก็วาดภาพขึ้นมาหนึ่งภาพ มันเป็นสีจางใช่ไหมคะ เราไปปรับ ที่เดิมค่ะ เป็น 100% แล้วภาพนี้นะคะ สมมุติทำเป็นแอนิเมชันเราก็เลือก คลิกขวานะคะ เลือก Classic Tween แล้วก็ไปที่ layer ที่เราต้องการนะคะ ก็ สมมุติเลือก layer ที่ 45 เราสามารถคลิกขวาเลือก Insert Keyframe หรือ กด F6 นะคะ ก็จะเป็น insert keyframe ให้เรา แล้วทีนี้เราก็เลื่อนรูปนะคะ ไปยังที่ไหนก็ได้ในพื้นที่นี้นะคะ สมมติเลือกมาที่นี่ แล้วเราอยากให้ภาพนี้นะคะ เป็นภาพจาง เราก็เข้าไปแล้วเราก็ดูข้างๆนะคะ ก็จะเป็น color effect style เลือก alpha เราก็ปรับสีให้จางตามใจชอบเราเลยนะคะ มันก็จะได้ เวลาเล่นมันก็จะได้แบบนี้ ก็คือเราเล่นแล้วมันก็จะเปลี่ยนนะคะ ลอง Control ลองกด Control Enter ดูนะคะ มันก็จะหายไป แบบนี้ค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการทำรูปภาพให้ จางลงนะคะทำยังไง แล้ว ก็คือเข้าไปคลิกไปที่ไฟล์ import to library นะคะ ก็คือจะเป็นการเลือกรูปภาพจากแฟ้ม รอสักครู่นะคะ สมมติเลือกมารูปรูปหนึ่งOpen แล้วรูปก็จะเข้ามาอยู่ที่ Library นะคะ แล้วเราก็เลือก แล้วก็ คลิกลากลงมาค่ะ แล้วเราก็จะเซฟรูปนี้นะคะ เป็น เราก็จะ เข้าไปที่ Modify Convert to Symbol แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นกราฟิก เป็นภาพกราฟิก แล้วก็กดตกลง หรืออีกทางนึงนะคะ เราก็สามารถ ใช้คีย์ลัดเลยก็คือกด F8 มันก็จะขึ้นให้เรา แล้วก็เลือกเป็นกราฟิก แล้วกดโอเค เราก็จะปรับภาพนะคะ เข้าไปที่ Property เหมือนเดิมนะคะ มันก็จะเป็น เลือกสไตล์ Alpha แล้วก็ปรับภาพให้จางนะคะ หรือเราจะทำ เป็น movie clip ก็ได้นะคะ สมมติทำเดี๋ยวจะวาดรูปเป็นสมมติเป็นรูปก้อนเมฆ เพื่อที่จะทำให้มันจางๆ อ้าวไม่สวย เอาใหม่ เราก็กด F8 Save เป็น Movie Clip แล้วกดโอเค แล้วก็เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ เราสามารถทำให้ก้อนเมฆเคลื่อนไหวได้ โดย สมมติให้อยู่ตรงนี้นะคะ เลื่อนมา แล้วคลิก Classic Tween แล้วก็เลือก layer ที่เราต้องการ เลือก เฟรมที่เราต้องการนะคะ สมมติเลือกเฟรมที่ 65 แล้วก็กด F6 ค่ะ ไอรูปมาตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนสไตล์เป็นอัลฟา ทำภาพให้มันจางๆ โอเคค่ะ แล้วก็กด กลับไปที่ layer ของเรานะคะ ลอง Ctrl Enter ดู ก็จะ ก้อนเมฆก็จะค่อยๆหายไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Movie Clip ก็คือจะเล่นได้ตลอดเวลา สำหรับวันนี้นะคะก็ สอนไป 2 วิธีแล้วก็คือแบบแรกนะคะก็คือเป็นการ วาดใส่สีนะคะ ปรับอัลฟาที่สี และ แบบที่2นะคะก็เป็นการปรับอัลฟาที่วัตถุนะคะ แล้วก็การปรับอัลฟาที่ภาพ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ